ฝนก็จะตกอ่ะ
เดี๋ยวอาม่าไปปักตะไคร้ก่อน
อาม่าไปปักตะไคร้สึนามิเข้าค่ะ โอ้โห ฟิลลี่
ได้แล้ว
หิวมาก lobster ก็มีนะคะ ฟิลลี่อยากกิน lobster โอ้ยซันต้ามากับ wakeboard ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาม่าซานตี้
อันนี้ใครให้ของขวัญใครให้
ซานตาคลอส
โอ้ยกล่องเข้านอน ทำไมทำหน้าร้องไห้ อุ้ย Auntie ชาแนลให้อะไรนะ ว้าว โอ้โห ลากเป็นแอร์โฮสเตสเลยอ่ะ ไปเลย แล้วก็ฝนก็จะตกอ่ะอาม่าทำไงดีอาม่า
ทำไงอ่ะ เดี๋ยวอาม่าไปปักตะไคร้ก่อน
อาม่าไปปักตะไคร้สึนามิเข้าค่ะ
อาม่าปักตะไคร้เท่านั้นแหละ พายุเข้าเลย
ฟิลลี่หิวหรือยังคะ
ไม่ได้แล้วอ่ะ
หิวจะกินอะไรดีอ่ะ ฟิลลี่ไม่อยู่ในร่มลูกฝนตก ไปอยู่กับ daddy ก่อนเดี๋ยวหมอมี่ไปเอาอาหารมาให้ โอเคอุ้ยนี่อันนี้เขามีอะไรเบือทอดใช่ไหมคะ ก็เป็นนี่อาหารพื้นเมืองภูเก็ตนะคะ แล้วก็มีว้าว ซีฟู้ด ข้างในก็จะมีลายอาหารอีกนะคะ
อร่อยไหม
ลอยไหมลอย
ร้อย
ลอยไหมลอย
ร้อยจังหู้
นี่ได้ละเอาอันนี้ไปกินก่อน โอ้โห ฟิลลี่
ได้แล้ว
หิวมาก เดี๋ยวมามีทำให้ลูก เดี๋ยวมามีทำให้ โอเค เอาฟิลลี่ ชอบป่ามาก มีไส้กรอกอีสานด้วยค่ะ อร่อย lobster ก็มีนะคะ ฟิลลี่อยากกิน lobster ใช่ไหม เอาไหม lobster เดี๋ยวมามีเอา lobster ให้ ฟิลลี่ lobster เป็นไงบ้างคะ lobster อร่อยไหมลูก อร่อยเหรอ อุ้ย daddy เอาอะไรมา โอ้ so healthy <laughs>
They bring in the car 3-4 times a year because they hit but
What would you like? โอเค โอเค เดี๋ยวมามีไปเอาให้ กินปลาไปก่อน กินปลาก่อน นี่ด้านในนะคะ อาหารก็จะมีอีกเยอะเลย ยำนี้ดูน่ากิน เดี๋ยวสั่งสปาเกตตี้ให้ฟิลลี่ก่อน นี่ก็จะเป็นซูชิ station นะคะ อ๋อ มี beef Wellington ด้วย เฮ้ย ตรงนี้มี oyster ก็มี lobster อยู่ตรงนี้นะคะ คุณลิสนะคะ hotel manager นะคะ เป็นเพื่อนเพื่อนสมัยเด็กๆของหม่ามี้เลย <laughs> สมัยอ้อๆเออ
ตั้งแต่ไม่มีคนนี้ค่ะ
เออ
Welcome to ศรีศาลานะคะ
ขอบคุณค่ะ เออ อ๋อ อร่อยไหมคะ อ๋อ Uncle Face เสียสละให้เลย ขอบคุณนะคะ <laughs> เอาอะไรมาคะ อันนี้เอาอะไรมาคะ มาร์ชเมลโล่กับสตรอเบอรี่ให้อาม่าอันหนึ่งได้ไหมคะ ให้อาม่ากินด้วยได้ไหมคะ นี่มามี รอบสองนะคะ
Because I remember they like the Russian, they love to
น่า จะจอดที่รอบที่ สอง
like shoot off fireworks sometimes
It's your second round, right?
in January or February.
Enjoy มาก อร่อยไหมคะง่วงนอนไหม
อันนี้มัชเมลโล่
อ๋อ อันนี้มัชเมลโล่เหรอ เฮ้ย โอ้ยซานต้ามากับ wakeboard ค่ะ <laughs> ฟิลลี่เห็นซานตาคลอสไหมคะเมื่อกี้ซานตาคลอสขี่อะไรมารู้ไหม ขี่อะไรนะ Surfing surfing <laughs> นี่เขามีซานต้ามาด้วยนะคะซานต้านั่งสปีดโบ๊ทขี่ wakeboard มา เด็กเพียบ เอาฟิลลี่เข้าไปถ่ายรูปกับซานต้าด้วยค่ะ ไปไหม อยากถ่ายไหมไปไป คืออะไรอ่ะชุดเหรอ อุ้ยขอบคุณค่ะ
เหรอ
ชุดคุมทอง
ไอ้เดี๋ยวสิยังไม่ได้ประกาศ
เซ็กซี่
โอ้ยขอบคุณนะคะเมย์ขอบคุณค่ะไว้ใส่ไปทะเล โอ้โหจะใส่ได้ไหม
บาร์บี้แล้วของเพชรอะของหลานอะ
มันจะยาวไปไหม
อยู่ในถุง
มันจะยาวไปไหมอ้าย
เลย
อ่ะ
ไปเลยสวย
เดี๋ยว นี่ได้อะไรอ่ะเราไป โอ้ยฟิลลี่ได้อะไรอ่ะ ฟิลลี่ได้อะไรอ่ะ พ่อลูกเขาไปเอาของขวัญอะไรกันมาโอ้ยฟิลลี่ได้ของขวัญจากซานต้าด้วย ไหนอะไรอ่ะอ่ะเปิดสิเปิด โอ้ยอันนี้ได้จากซานตาคลอสใช่ไหมอันนี้ใครให้ของขวัญใครให้
ซานตาคลอส
ซานตาคลอสไหนอันนี้ได้อะไรกันคะ
ไม่ค่ะ คุณแม่ใส่ซื้อหมวกมาให้
<laughs> จ้ะ
อันนี้รองคอแล้วก็ปิดตา
อะไร อาม่าเป็นซานตาคลอสนะคะวันนี้ เด็กๆมีอะไรกันบ้างโอ้ยกล่องเข้านอน <laughs> ทำไมทำหน้าร้องไห้ซานต้าเด็กร้องไห้ <laughs> อันนี้ Auntie Chanel ให้อ่ะแกะไหม แกะอ่ะแกะไหม แกะอ่ะ อ่ะ แกะสิ Auntie Chanel ให้อะไร อุ๊ย Auntie Chanel ให้อะไรนะ ว้าว บาร์บี้ ชอบไหมคะ ไหนบอกขอบคุณ Auntie Chanel ค่ะ <laughs> โอ้ ได้เต็มเลย โอ้โห ลากเป็นแอร์โฮสเตสเลย <laughs> พูดใต้เป็นไหม แรงใต้ได้ไหม ไหนคุยกับลุงต่อแรงใต้ได้ไหม <laughs> ไปเลย ของฝันจาก Auntie Chanel เกือบหล่น โอ้โห nice catch อันนี้หม่ามี จานที่3ค่ะ ห่างจาก2จานแรก1ชั่วโมง ไม่ใช่อะไรกลัวไม่คุ้ม 2คนจ่ายไป 12,000 เลยต้องกินให้คุ้มหน่อย ฟิลลี่กินอะไรเนี่ย กินอะไรอ่ะ มัน ซาลามี่เหรอ มันไปหมดแล้วเนี่ย อร่อยไหมอะซาลามี่อ่ะหม่ามียังไม่ชอบเลยกินได้ไงเนี่ย อาสรยาสรยาเอาน้องไปเลี้ยงไหมคะ ช่วยไปเลี้ยงน้องหน่อยได้ไหม เสร็จแล้วค่ะสำหรับคริสต์มาส brunch วันนี้นะคะ อิ่มมากฟิลลี่อิ่มไหมคะวันนี้ อ๋อไม่เหรอ <laughs> วันนี้ก็กลับบ้านแล้วค่ะ Merry Christmas นะคะทุกคน กลับถึงบ้านแล้วค่ะ หมดสภาพนะคะ